สวัสดีครับ หนำลุงเอกครับ ตมาได้ถุนหนำ <laughs> วันนี้มา เอ่อว่างๆเรามาชำ เอ่อมะเขือพวงครับเนี่ยมะเขือพวง นะเป็นมะเขือพวงเอ่อ ลายหนามครับ จำยอด เนี่ยจะจำยอดครับนี่ผมตัดมาเรียบร้อยแล้ว เอาใบออกนิดหน่อย นะครับ เอาใบจะออกนิดหน่อยเพื่อป้องกันการคายคายน้ำครับ เนี่ย ผมก็วัสดุก็มี เนี่ยเป็นแก้วพลาสติก นะเป็นเป็นจอกน้ำอะจอกน้ำพลาสติกขนาดสิบออนครับ เนี่ย นะ แล้วก็ มีถุงหกคูณเก้านะถุงร้อนนะครับหกคูณเก้า แล้วก็มีหนังยาง แล้วก็มีดินครับมีดินดินที่ผสมมาก็ก็ผสมเอาหน้าดินธรรมดานะครับ ผสมแกลบดำนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่ ปุ๋ยคอกอะไรต่างๆยังไม่ต้องใส่ครับนะครับเพราะฉะนั้นเอามาแล้วก็ได้ความชื้นนะครับ ปั้นประมาณนี้ครับอ่าพอได้ความชื้นมันแกะมามันแล้วก็มันไม่ไม่แตกก็ใช้ได้นะครับไม่เละเกินไป ไม่ นะไม่เละเกินไปนะครับ เอาเรามาเริ่มทำกันครับ หลังจากที่ผมเอาดินเนี่ย ใส่กระจอกใส่จอกน้ำเรียบร้อยครับ กดนะครับเรากดลงไปให้แน่นนะครับกดลงไปกดลงไปให้แน่น เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็เอาไม้เนี่ยจิ้มลงไปนะครับจิ้มลงไปประมาณ ที่จะเป็นรูปแบบนี้นะครับไม้ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เอาต้นมะเขือพวงที่เราแช่น้ำไว้ นะครับแช่น้ำอันนี้ผมได้แช่น้ำ น้ำยาเร่งรากไว้นิดหนึ่งนะน้ำยาเร่งรากไว้นิดหนึ่งนะประมาณทั้งสิบนาทีได้เจือจางนิดหน่อยครับถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนะครับแล้วก็ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือมี เนี่ยครับเป็นทรายนะครับเป็นทราย ทรายอ่อนนะครับเป็นทรายอ่อนที่จากบ้านหรือทรายหยาบก็ได้ครับเอามาใส่น้ำแบบนี้ นะครับ แล้วก็กรอกลงไป กรอกลงไปทั้งน้ำทั้งอะไรเนี่ยครับกรอกลงไป อ่ากรอกลงไปแบบนี้ครับ อ่าเรากรอกลงไปแบบนี้ นะครับเต็มแบบนี้ เราก็ต้นมะเขือพวงยอดมะเขือพวงเนี่ยเสียบลงไปครับ ประมาณหนึ่งใน สองในสามของของแก้วครับเป็นแบบนี้แล้วก็กด ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้น ก็เอาถุงนะครับ มาครอบ ถุงหกคูณเก้านะครับมันกำลังพอดีเลย นะครับหกคูณเก้ามาครอบ ครอบกันความชื้นเขาเรียกว่าเหมือน เราชำแบบแบบควบแน่นนะครับ นะแบบควบแน่น แบบนี้ครับ อ่าแบบนี้ดีอย่างไม่ต้องรดน้ำครับ นะไม่ต้องรดน้ำแล้วก็เอาหนังยางมามัดครับ เอาหนังยางมามัด เนี่ย วิธีมัดก็ มัดไปจากข้างล่างครับนะผูกไปจากข้างล่าง แบบเนี้ย เนี่ยนะครับแบบนี้เลย เนี่ย ก็อาหารเนี่ยครับ เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นเอาไปวางไว้ที่ อ่าที่แดดรำไรที่ร่มๆนะครับ อย่าให้โดนแดดจัด เอาไปวางแบบเนี้ยอ่าเนี่ยแบบนี้เลย นะนะฮะ นี่เสร็จแล้ว ทีนี้รอดูมันมันก็ขึ้นยอดมาไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรครับนะประมาณสักเดือนกว่าๆนิดๆก็จะออกรากแล้วครับ เนี่ยเอาไปไปขยายไปปลูกได้ทำวิธีนี้ให้ง่ายดีแล้ว ไม่ต้องไปเพาะเมล็ดครับเราจะได้แบบนี้ไปเพาะปลูกครับเนี่ยผมกำลังจะ อ่าทำแบบนี้ออกไปแล้วขยายออกไปในในสวนเนี่ย มะเขือพวงไว้กินครับ ไว้กินที่สวน ที่สวนนะครับมันขาดไม่ได้นี่ก็คือมะเขือพวงมีประโยชน์มากมายด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้ประมาณสักสิบต้นได้ นะก็ทำเรื่อยๆนะฮะทำเรื่อยๆก็ปลูกไปเรื่อยๆครับที่ว่างๆก็ใส่ลงไปใส่ลงไปมะเขือพวงเป็นตลอดปีครับ นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้น เนี่ยผมจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปเอาไว้ให้ดูนะครับจะลงคลิปไว้ให้ดูเพราะฉะนั้นเมื่อ ลงคลิปไปแล้วเนี่ยครับพี่น้อง เพื่อนๆลองลองทำดูนะครับลองทำดูมีปัญหาอะไรก็ เดี๋ยวทักมาถามกันได้นะครับ ต้นไม้อย่างอื่นก็สามารถทำได้หลายหลายชนิดเหมือนกันเหมือนมะนาวอะไรต่างๆก็ทำได้นะครับ ฉะนั้น วันนี้ผมทำมะเขือพวงก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ เป็นวิทยาทานครับเราขยายพันธุ์พืชได้ทีเยอะๆ ถ้าเราจะไปตอนมะเขือพวงก็ยากหน่อยเพราะต้นมันอ่อนนะครับต้นมันอ่อนเวลาเลือกยอดนะครับพยายามเลือกยอดที่ ไม่ไม่แก่จนเกินไปแต่มันก็ไม่อ่อนจนเกินไป มันจะไม่ขึ้นยอดอ่อน มากเกินไปนะครับประมาณนี้นะกำลังดี นะครับต้นที่เป็นลูกแล้วนะครับเอาต้นที่เป็นออกลูกแล้วก็แล้วกันมันจะได้ได้สายพันธุ์ที่ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ